นี่คุณยังไม่กลับอีกเหรอ
ผมอยากอยู่รอจนมั่นใจว่าคุณโอเคแล้ว
ถ้าคุณไม่บังเอิญอยู่ตรงนั้น ฉันคงไม่โอเคกว่านี้
วันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ผมตั้งใจไปหาคุณ ถามพี่พีทมาว่าคุณอยู่ไหน ผมรู้ว่าคุณมีเรื่องต้องใช้เงิน แล้วผมยังไม่มีผู้จัดการส่วนตัว ผมอยากให้คุณเป็น
ทำไมต้องเป็นฉัน คุณไม่ต้องมาสงสารฉันหรอก
ไม่ใช่เพราะสงสาร แต่เพราะว่าคุณทำงานได้ดีมาก
ฉันทำได้ดีจริงๆเหรอ
คุณเก่งมากเลยนะ ผมพูดจากใจ
ในวันที่โคตรจะแย่ คำชมเล็กๆจากคนที่ฉันไม่ได้คาดหวังเอาไว้ มันกลับทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก
I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down. What's the point of living if we're scared to lose each other? What's the point of living without you? Tell me now and I'll stop fighting. Tell me now and I'll stop breathing. I don't want to be here without you. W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 ithout you. No, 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 no.
ใครเพราะว่าผมนั้นเป็น playboy ผมแค่ enjoy with many.